สวัสดีครับมาพบกับห้องเรียนครูติ๊กนะครับวันนี้ห้องเรียนครูติ๊กก็จะขอแนะนำพื้นที่เก็บข้อมูลที่ปลอดภัยและฟรี 1024 GB ต้องที่ Terabox นะครับ เร็วๆนี้นะครับเมื่อเร็วๆนี้เนี่ย ทางด้าน Google ก็ได้ประกาศมาบอกว่า คนที่ใช้พื้นที่ของ Google Photo และ Google Drive นะครับ ที่ใช้ .com นะครับก็จะไม่ฟรีต่อไปตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนะครับซึ่งอีกไม่กี่วันนี้นะครับเพื่อนๆที่มีรูปเก็บอยู่ใน Google Photo ก็จะเกิดข้อวิตกกังวลนะครับดังนั้นคลิปนี้ครูติ๊กจึงอยากจะขอแนะนำพื้นที่เก็บข้อมูลบนคลาวด์นะครับ ที่เป็น storage แบบฟรีและปลอดภัยด้วยนะครับและก็ให้พื้นที่เราถึง 1024 GB นะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับนั่นก็คือ Terabox นะครับ แอปพลิเคชันสัญชาติญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ จะมีวิธีการเข้าใช้และโหลดใช้งานอย่างไรนะครับวันนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำและพาเพื่อนๆไปรู้จักกับ Terabox กันครับก่อนไปพบกับ Terabox นะครับก็ฝากไว้นะครับถ้าดูคลิปนี้จบแล้วถ้าชอบนะครับก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์ถูกใจกดติดตามช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วไปพบกับ Terabox กันได้เลยครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนต้นไปนะครับทางด้าน Google Photo ก็จะขอยกเลิกพื้นที่ฟรีไม่จำกัด เหลือขนาดมาตรฐาน 15 จิกนะครับซึ่งอีกไม่กี่วันนี้นะครับทาง Google เขาก็จะให้ใช้พื้นที่เพียง 15 จิกนะครับรวมกับ Google Drive แล้วนะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆนะครับหลายคนคงจะเริ่มมองหาคลาวด์ที่จะมาใช้แทน Google Photo กันแล้วใช่ไหมครับ วันนี้ครูติ๊กจึงอยากจะขอแนะนำแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่เป็นแอปพลิเคชัน ที่ให้บริการด้านการเก็บข้อมูล Storage บนคลาวด์นั่นเองนะครับมีชื่อว่า Terabox นะครับ ซึ่ง Terabox นี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันสัญชาติญี่ปุ่นนะครับโดย Terabox เนี่ยเขาจะให้พื้นที่เราสูงสุดนะครับถึง 1024 GB หรือ1 TB เลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง เป็นเนื้อที่ฟรีที่ให้เยอะมากนะครับ เราสามารถเก็บไฟล์ได้หลากหลายชนิดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูปภาพไฟล์เสียงไฟล์วิดีโอไฟล์เอกสาร เพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ การสำรองรูปภาพยังสามารถทำได้แบบอัตโนมัตินะครับมีปุ่มให้เราคลิกแบบอัตโนมัตินะครับและก็สามารถแชร์ไฟล์ได้ง่ายนะครับมีปุ่มแบ่งปัน จากนั้นก็มีการซิงค์ได้หลายอุปกรณ์นะครับนี่คือข้อดีของ Terabox นั่นเองนะครับ ซึ่ง Terabox เนี่ยสามารถ ดาวน์โหลดได้ทั้ง Google Play และ App Store นะครับเพื่อนๆก็ลองหาดาวน์โหลดมาใช้กันดูเดี๋ยวต่อไปครูติ๊กจะสาธิตวิธีการติดตั้งค่านะครับแล้วก็การทดลองการใช้งานกันดูครับ มาเริ่มในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC กันก่อนนะครับ ในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC นะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome หรือFirefox ก็ได้นะครับ ของผมนี่มาทางด้าน Google Chrome นะครับ จากนั้นช่อง search ของ Google นะครับ พิมพ์คำว่า Terabox นี่นะครับ Terabox นะครับ Terabox จากนั้นนี่นะครับเว็บไซต์ terabox.com อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลย นี่นะครับ เราก็จะเข้ามาสู่เว็บไซต์ terabox.com นะครับ จากนั้นเขาก็จะให้เราสร้างบัญชีนะครับ ซึ่งสามารถสร้างบัญชีด้วย Google นะครับ โดยใช้ Google Mail ก็ได้หรือ Gmail ก็ได้ หรือจะเข้าทาง Facebook ก็ได้ หรือจะเป็น สร้างด้วย Apple ก็ได้ หรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลนะครับ ก็สามารถ สร้างบัญชี Terabox ได้เช่นเดียวกันนะครับ สมมติผมจะสร้างด้วย Gmail นะครับ ก็คลิกด้วย Gmail นะครับ จากนั้นก็เลือก อีเมลที่จะใช้นะครับ นี่ผมก็คลิกที่ ticky.p@gmail.com ของผมนี่เองนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่ storage ของ Terabox นะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ เรามาดูว่าในส่วนประกอบของ Terabox มีอะไรบ้างนะครับ ด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็น ชื่อผู้ใช้นะครับ ซึ่งเป็นของผมที่ลงทะเบียนสมัครสมาชิกเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็มีการช่วยเหลือนะครับ มีปัญหาที่พบบ่อยๆ มีอะไรนะครับ ภาษาที่ใช้ นะครับ ก็รองรับภาษาไทยด้วยนะครับ จากนี้ข้างล่างก็จะเป็นการ search ค้นหา ไฟล์ต่างๆของเรานะครับ มาดูด้านซ้ายมือบ้างนะครับ ก็จะมีเมนูนะครับ มีเอกสารทั้งหมดนะครับ ไฟล์รูปภาพ ไฟล์เอกสาร ไฟล์วิดีโอ ดนตรีอื่นๆนะครับ แล้วก็มีถังรีไซเคิลตรงนี้นะครับ ล่างสุดนะครับ ซ้ายก็จะมี ขนาดนะครับ เห็นไหมครับ เขาให้เราเยอะมาก 1024 จิกะไบต์เลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ เรายัง0ไบต์อยู่ก็คือยังไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปใน Terabox ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการอัปโหลดนะครับ ปุ่มตรงนี้เป็นการอัปโหลด นั่นหมายความว่าเราอยากอัปโหลดอะไรก็คลิกปุ่มนี้นะครับ แล้วก็มีอัปโหลดระยะไกลนะครับ แล้วก็มีสร้างแฟ้มใหม่ก็คือสร้างโฟลเดอร์นั่นเองนะครับ ทีนี้เราลองอัปโหลดนะครับ ถ้าผมต้องการอยากจะอัปโหลด เมื่อเอาเมาส์มาวางที่อัปโหลดเนี่ย ก็จะมีอยู่ 2 เมนูย่อยลงมา ก็มีอัปโหลดไฟล์กับ อัปโหลดแฟ้มนะครับ หรือ ทั้งโฟลเดอร์นั่นเอง ทีนี้เราลองอัปโหลดแบบไฟล์ก็คลิกเข้าไปเลยครับ เขาก็จะวิ่งมาที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ จากนั้นเราก็ไปหา ไฟล์ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เราอยากจะอัปโหลดอะไรขึ้นไปไว้นะครับ นี่สมมติผมอยากได้รูปครูติ๊กนะครับ ก็ใส่นี่ครับครอบ จากนั้นก็กด Open เลยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราอยากจะแบ่งปันเอกสารให้เพื่อนได้ทุกเวลาเราก็กดปุ่มแบ่งปันหรือแชร์ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดเข้าใจนี่ เห็นไหมครับ ชื่อไฟล์ทั้งหมดก็อยู่นี่แล้วนะครับอัปโหลดง่ายนิดเดียวเลยเห็นไหมครับ ต่อไปนะครับเราลองอัปโหลดไฟล์เอกสารไปเก็บไว้ใน Terabox บ้างนะครับก็มาที่เดิมนะครับก็คืออัปโหลดนะครับจากนั้นก็เลือกอัปโหลดไฟล์นะครับ ก็ไปหาไฟล์ที่เราต้องการนะครับยกตัวอย่างเช่นผมจะ อัปโหลดไฟล์เอกสารนะครับอย่างเช่นไฟล์เอกสารที่ต้องใช้ก็คือ VB Audio กับตัวอย่างงานป้ายตรงนี้2อันนะครับ เอานี้ด้วยนะครับ จากนั้นก็กด Open เลยครับนี่ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับนี่มาแล้วนะครับเป็นไฟล์เอกสารไฟล์ Word นะครับก็มาอยู่ใน Terabox แล้วง่ายนิดเดียวนะครับจากนั้นลองอัปโหลด ไฟล์วิดีโอดูสักไฟล์นะครับ ไฟล์วิดีโอนะครับเราก็จะมาที่ ดูวิดีโอนะครับ นี่ลองเอาดู title นี่นะครับไฟล์วิดีโอ มาแล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับอัปโหลดอยู่ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตของแต่ละท่านนะครับ มาแล้วนะครับนี่ไฟล์วิดีโอไอคอนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนไฟล์เอกสารก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้อันนี้คือเขาแสดงหมวดหมู่ทั้งหมดนะครับตอนนี้เขาได้จัดหมวดหมู่ให้เราเรียบร้อยแล้วในการที่เอาไปวางไว้ใน Terabox เนี่ยนะครับอย่างเช่นเราดูเฉพาะไฟล์รูปภาพเห็นไหมครับก็จะมีรูปภาพมาไว้ใน โฟลเดอร์รูปภาพนะครับไฟล์เอกสารมีไงนะครับก็จะมีเอกสารเฉพาะเอกสารไหมครับไฟล์วิดีโอเป็นไง ก็จะมีเฉพาะวิดีโอ นะครับแต่ถ้าเรามีดนตรีนะครับ ก็จะมีพวกเพลง MP3 นามสกุลที่เป็นดนตรีทั้งหมดก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์ดนตรีนะครับหรืออื่นๆก็สามารถ เอามาใส่ได้นะครับเห็นไหมครับเขาแยกหมวดหมู่ให้เราเลยสะดวกและรวดเร็วและง่ายนะครับ ถ้าเราดูเอกสารทั้งหมดเราก็คลิกเอกสารทั้งหมดตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะสร้างโฟลเดอร์นะครับเก็บไว้ต่างหากเราก็พิมพ์ตรงนี้ครับ นี่ครับสร้างโฟลเดอร์คลิกตรงนี้นะครับจากนั้นก็พิมพ์ชื่อโฟลเดอร์เข้าไปตรงนี้สมมติ test นะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า test นะครับ 001 นะครับกด enter นี่เสร็จแล้วนะครับเราก็สร้างโฟลเดอร์นี้แล้วทีนี้เราก็คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์จากนั้นก็สามารถอัปโหลด อะไรก็ได้เข้ามานะครับสมมติผมอัปโหลดแบบโฟลเดอร์เข้ามาเลยก็ได้นะครับ เราก็ไปเลือกดูนี่ผมสมมติผมเอาวิชาการพัฒนา ฐานข้อมูลใส่เข้ามานะครับก็อัปโหลด เขาบอกว่าอัปโหลด3ไฟล์ไปยังเว็บไซต์นี้ใช่ไหมแล้วก็อัปโหลดนะครับ เห็นไหมฮะ ก็มารอเสร็จแล้วนะครับ100%เสร็จแล้วโอเคครับเราก็มาคลิกเข้าไปดูนี่เห็นไหมฮะเราก็จะมี ไฟล์อยู่ในแฟ้มที่ชื่อว่า test ตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปดูที่อื่นๆเห็นไหมครับก็จะมี โฟลเดอร์นะครับที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับทีนี้ถ้าเราต้องการอยากจะลบหรือ ลบไฟล์นี้ทิ้งหรือครับแล้วก็สามารถเอาไปไว้ในถังขยะ รีไซเคิลนี้ได้นะครับนี่ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับเราก็ คลิกนะครับ คลิกที่ตัวเขานะครับจากนั้นก็เลือกหาคำว่าลบนี่นะครับลบออกก่อนนะครับเราลบตกลงนะครับ ลบสำเร็จมาดูที่ถังขยะสินี่จะอยู่ในถังขยะตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ ถ้าเราอยากจะลบแบบถาวรก็นี่ครับล้าง ถังรีไซเคิลนะครับสามารถล้างถังขยะรีไซเคิลได้นะครับนี่ ถ้าเราอยากจะให้กลับไปนะครับเราก็ดึงกลับตรงนี้นะครับเราก็คลิกดึงกลับนะครับตกลง เขาก็จะกลับไปอยู่ที่อื่นๆเหมือนเดิมเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นการจัดการ ใน Terabox นะครับซึ่งพื้นที่ที่ผมใช้ไปตอนนี้เพียง 53.5 เมกะไบต์เท่านั้นเองนะครับ จาก 1024 กิกะไบต์เห็นไหมครับ เรายังใช้ไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งของที่เขาให้มาเลยเพราะฉะนั้นพื้นที่เยอะมากนะครับเราก็สามารถเก็บไฟล์ต่างๆของเราได้ อย่างง่ายและก็จัดหมวดหมู่ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับนี่เห็นไหมครับ นะ เราอยากจะ เอารูปภาพนะครับขึ้นมาเก็บไว้ใน Terabox ก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับ ทีนี้เราลองมาดูว่าวิธีการแชร์ ไฟล์ให้เพื่อนจะทำได้อย่างไรนะครับนี่สังเกตถ้าเราเอาเมาส์มาคลิกที่รูปภาพหรือไฟล์ต่างๆนะครับอย่างเช่นผมมีไฟล์ทั้งหมดนะครับจะมีเครื่องหมายถูกขึ้นอยู่มุม ซ้ายบนนะครับเห็นไหมครับสมมติผมติ๊กตรงนี้นะครับ ต้องพอคลิกเข้าไปที่เครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ pop-up ด้านบนจะแจ้งขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นการอัปโหลดนะฮะอัปโหลดระยะไกล แฟ้มใหม่นะครับนี่ถ้าเราอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆก็นี่ครับแบ่งปันนะครับเป็นรูปไอคอนแชร์ตรงนี้นะครับหรือจะดาวน์โหลดก็ คลิกปุ่มนี้ก็จะสามารถดาวน์โหลดได้ลบก็สามารถทำได้เปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับคัดลอกไปยังก็ได้หรือจะย้ายไป แฟ้มใหม่ก็สามารถทำได้นะครับในที่นี้ผมสมมุติเลือก แบ่งปันนะครับก็คลิกที่แบ่งปันนี่นะครับ pop-up แบ่งปันก็จะขึ้นมานะครับจากนั้นในช่องนี้ใช้ได้ภายในเขาก็จะเริ่มนะครับ ที่7วัน30วันหรือตลอดไปหรือตลอดเวลานะครับ ในส่วนนี้เราก็สามารถเลือกนะครับว่าจะให้เพื่อนๆเราสามารถดาวน์โหลดรูปภาพเราไปใช้งานหรือไฟล์งานเราไปใช้งานเนี่ย จะมีการกำหนดเวลากี่วันนะครับหรือจะให้ตลอดเวลาก็ได้นะครับถ้าสมมุติผมเลือก7วันก็คลิก7วันนะครับ ถ้าเรามีอีเมลผู้รับเราก็ใส่อีเมลผู้รับใส่ไปตรงนี้ถ้าไม่มีเราต้องการอยากให้เขาเอาลิงก์นะครับเราจะเอาลิงก์ไปแปะไว้คนที่มีลิงก์สามารถดาวน์โหลดได้เนี่ยก็สามารถ เอาลิงก์เราไปใช้ก็สร้างลิงก์ตรงนี้นะครับก็คลิกปั๊บนี่ก็จะมีลิงก์ขึ้นมาให้นะครับ ทีนี้ มันก็จะมีรหัสแลกรับตรงนี้นี่นะครับรหัสแลกรับก็เป็นรหัสความปลอดภัยนะครับจะใช้ได้7วันรหัสแลกรับตรงนี้ เราก็ Copy ลิงก์ตรงนี้ไปนะครับ Copy ลิงก์แล้วก็บอกรหัสแลกรับนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็กรอกรหัสแลกรับก็สามารถรับไฟล์เราไปใช้งานได้เลยนะครับ เห็นไหมครับมันจะไม่เหมือนกับ Google Drive นะครับ Google Drive จะไม่มีรหัสแลกรับไฟล์นะครับก็คือถ้ามีลิงก์ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยแต่ถ้าเป็น Terabox เนี่ยเขาจะมีระบบความปลอดภัยนะครับจะต้องมี รหัสนะครับรหัสแลกรับเนี่ยให้เรากรอกเข้าไปนะครับซึ่งรหัสแลกรับเนี่ยจะมีอายุ7วันเท่านั้นเองเพราะเราตั้งไว้7วันนะครับอันนี้ก็เป็นการแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC นะครับก็ใช้งานง่ายนะครับใช้งานง่าย ผมลองทดลองใช้งานดูแล้วก็ประทับใจนะครับ เพราะว่าเขาแบ่งสัดส่วนหมวดหมู่ให้เราเรียบร้อยเลยนะครับซึ่งไม่ยุ่งยากอย่างที่เราคิดนะครับแล้วก็ที่สำคัญให้พื้นที่ตั้ง 1024 GB นะครับซึ่งเป็นเนื้อที่ที่เยอะมากนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับในส่วนของการใช้งานในส่วนของ คอมพิวเตอร์ PC ที่จะเข้าไปใช้ Terabox นะครับต่อไปครูติ๊กก็จะขอแนะนำวิธีการ เข้าไปใช้งานในส่วนของสมาร์ทโฟนนะครับว่าจะมี หลักการทำงานคล้ายๆกันกับ PC หรือไม่นะครับเดี๋ยวลองไปดูกันเลยครับ ทีนี้นะครับมาดูในส่วนของสมาร์ทโฟนกันบ้างนะครับว่าจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ ถ้าสมาร์ทโฟนนะครับของผมเป็นระบบ Android นะครับก็เข้าไปที่ Google Play นะครับก็คลิกตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาสู่ Google Play จากนั้นในช่องค้นหานะครับ ช่องค้นหาแอปตรงนี้ให้พิมพ์คำว่า Terabox นะครับ T E R A B O X นี่นะครับ Terabox นะครับจากนั้นกด นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ Terabox ต้องเว้นหน่อยนะครับ ลองดูสิ จะเจอไหมคราวนี้นะครับ เจอแล้วนะครับต้องมีเว้นวรรคด้วยนะครับนะ จากนั้นเราก็จะเจอไอคอนนะครับที่เป็น Terabox ตรงนี้นะครับเป็นที่เก็บข้อมูลบนคลาวด์นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ทำการติดตั้งนะครับนะ อย่างที่บอกมันเป็นสัญชาติญี่ปุ่นเห็นไหมครับมีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับ ในนี้ก็จะมีคำให้เราอ่านว่ามีอะไรบ้างนะครับเห็นไหมฮะ มีคุณสมบัติอะไรบ้างเกี่ยวกับแอปนี้นะครับแล้วก็แอปนี้เนี่ยมี ขนาดเท่ากับ 40 เมกะไบต์นะครับแล้วก็มีผู้ที่ดาวน์โหลดไปใช้ประมาณ 1 ล้านนะครับ1ล้านบวกนะครับ มีคนรีวิวไปทั้งหมด 34,000 38,000 รีวิวนะครับให้คะแนน 4.5 นะครับ เราลองดาวน์โหลดไปติดตั้งกันดูนะครับคลิกที่ติดตั้งนะครับ จากนั้นก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการเปิดเลยครับ นี่เราก็จะเข้ามาสู่ Terabox นะครับเห็นไหมครับ เราก็จะมีเคล็ดลับมาบอกเรานะครับ ว่ามีอะไรเราก็สามารถอ่านได้นะครับถ้าเห็นด้วยก็กดเห็นด้วยนะครับต้องเห็นด้วยอยู่แล้วล่ะครับ เหมือนเดิมนะครับเราก็จะใช้ อีเมลนะครับในการล็อกอินเข้าไปหรือจะใช้ Facebook นะครับล็อกอินเข้าไปก็สามารถทำได้หรือจะใช้เบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลที่ไม่ใช่2ตัวนี้ก็สามารถทำได้ จะสร้างบัญชีใหม่ก็สามารถทำได้นะครับถ้าเรามี Gmail อยู่แล้วนะครับก็ขอแนะนำให้ใช้ Gmail ในการล็อกอินเข้าไปนะครับก็คลิกปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเลือก จะใช้ Gmail ตัวไหนนะครับซึ่งในเครื่องนี้มีเยอะนะครับผมก็เลือก Gmail ที่เป็นชื่อผมเนี่ยนะครับนี่คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับเราก็จะสามารถเข้าไปใช้งานหรือเปิดใช้งานการสำรองข้อมูลภาพถ่ายแบบอัตโนมัติได้แล้วนะครับเห็นไหมครับเปิดใช้งานการสำรองข้อมูลอัตโนมัติเราก็ คลิกเลยครับ แล้วก็จะมีคำให้อ่านนะครับ ว่าดิสเครือข่ายของคุณให้สิทธิ์ ต่อไปนี้นะครับเราก็โอเคนะครับเข้าใจแล้วนะครับอนุญาตนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของ การใช้งานแล้วนะครับก็จะมีเหมือนกันนะครับเราสามารถเปลี่ยนชื่อนะครับ หรือจะดูรูปภาพตรงนี้ก็ได้หรือจะดูวิดีโอตรงนี้ก็ได้นะครับ วันนี้อัปโหลดไป3ไฟล์นะครับเห็นไหมครับเขาอัปโหลดอัตโนมัติไปแล้วนะครับ เมื่อเขาอัปโหลดรูปภาพให้เราสมบูรณ์แบบแล้วนะครับเขาก็จะเข้ามาสู่หน้าการใช้งานนะครับในส่วนนี้ก็เป็น วิดีโอแนะนำการใช้งานนะครับที่พบมันบ่อยๆเราก็สามารถคลิกเข้าไปดูก็ได้นะครับนี่เราจะคลิกเข้ามาดู เห็นไหมครับ เป็นการแนะนำการใช้งานนั่นเองนะครับ เราก็ back กลับไปนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ วิดีโอการใช้งานนะครับเราเลื่อนขึ้นมานะครับก็จะพบการเปลี่ยนชื่อ Terabox นะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ นี่ครับเขาสามารถอัปโหลดไฟล์ขึ้นไป ไว้ใน Terabox แบบอัตโนมัติที่เราติ๊กเลือกเมื่อสักครู่นี้นะครับ85 ไฟล์นี้นะครับเห็นไหมครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็น Terabox แบบพรีเมียมนะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปดูนะครับเราก็จะเห็นมีการเก็บตังค์เกิดขึ้นนะครับเห็นไหมฮะ ถ้าเราเลือกนะครับ89 บาททดลองใช้ฟรี7 วันนี่ครับทดลองใช้นะฮะ อันนี้ก็เป็นแบบพรีเมียม119 บาทต่อเดือนนะครับถ้าเราใช้ฟรีนะครับเราก็ไม่ต้องคลิกเข้าไปในส่วนของพรีเมียมนะครับ เราก็คลิกออกนะครับนี่พรีเมียมตรงนี้นะครับเรา ก็ไม่ต้องคลิกเข้าไปใช้งานลองดูไม่ต้องคลิกนะครับนะ นี่เราก็จะเข้ามาในดูรูปภาพของฉันก็ได้นะครับวิดีโอของฉันก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ลองเข้าไปดูรูปภาพนี่ครับเขาก็จะจัดในหมวดหมู่รูปภาพให้เราแล้วนะครับ เราถ่ายปั๊บเขาก็จะดึงรูปภาพเราขึ้นไปเก็บไว้ใน Terabox ทันทีนะครับนี่ นอกจากนั้นนะครับอะไรที่เราดาวน์โหลดมาจาก แอปพลิเคชันต่างๆเขาก็จะเก็บมาไว้ในนี้นะครับสมมุติว่าผมจะลบ ข้อความ นะให้ลบรูปภาพสักหนึ่งรูปนะครับ นะผมสมมติอยากจะลบรูปนี้ผมก็เอาเมาส์มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ นะแล้วก็ไปที่ถังขยะตรงนี้ได้เลยก็กดลบนะครับ เขาบอกว่าลบไฟล์ภายใน10วันไฟล์จะถูกลบ ไม่สามารถเรียกคืนได้นะครับถ้าเรา ยืนยันจะลบนะครับแล้วก็คลิกยืนยันจะลบรูปนี้ก็จะหายไปแล้วนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับของ Terabox ซึ่งง่ายมากนะครับถ้าใช้ในสมาร์ทโฟนนะครับ ลองดูไฟล์วิดีโอตอนนี้เรายังไม่มีในเครื่องนะครับเราก็สามารถอัปโหลดขึ้นไปได้เช่นกันนะครับ อัลบั้มตอนนี้ก็จะมีนะครับเขาก็จะมีอัลบั้มจัดหมวดหมู่ให้เราอยู่ด้านบนนะครับ จัดประเภทอัจฉริยะนะครับถ้าเป็นรูปบุคคลเขาก็จะมารวมกันไว้ที่เดียวกันนะครับตกแต่งก็ไว้ที่เดียวกันเฟอร์นิเจอร์ไว้ที่เดียวกันนะครับ แล้วแต่เราจะถ่ายรูปแบบไหนเข้ามาเขาจะจัด หมวดหมู่ให้เรานะครับ AI ก็ มีความชาญฉลาดเช่นเดียวกับ Google Drive หรือ Google Photo นั่นเองนะครับ นะ ก็ใช้ง่ายครับ นะครับ แนะนำเพื่อนๆ สามารถ โหลดมาติดตั้งแล้วก็ลองมาใช้งานกันดูนะครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับนะสำหรับ Terabox นะครับ อย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับถ้าเพื่อนๆใช้งานแล้วนะครับปรากฏว่าชอบนะครับก็สามารถ อัปเกรดเป็น Terabox แบบพรีเมียมได้นะครับการที่อัปเกรดเป็น Terabox แบบพรีเมียมเนี่ยก็จะได้ความเร็วในการดาวน์โหลดนะครับสูงขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการ อัปโหลดเพิ่มขึ้นด้วยสามารถสำรองข้อมูลได้นะครับแต่ถ้าเราอยากจะใช้ฟรีๆก็ พื้นที่ 1024 จิกะไบต์นะครับ ก็ ไม่ต่างจากของ PC นะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปดูในส่วนของ ตรงที่โปรไฟล์เราตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ครับ ก็จะมีเมนูซ่อนอยู่ก็คือสำรองข้อมูลอัตโนมัตินะครับมีแบ่งปันของฉันนะครับก็คือการแชร์ให้เพื่อนนั่นเองนะครับแล้วก็มีถังขยะมีการตั้งค่าต่างคลิกไปดูตั้งค่านะครับก็จะมีศูนย์ความปลอดภัยตำแหน่งการดาวน์โหลดเริ่มต้นนะครับ ชื่อไฟล์แบบเต็มแล้วก็เปิดไว้อยู่แล้วนะครับ ถ่ายโอนไฟล์ผ่าน Wi-Fi เท่านั้นก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรก็ย้อนกลับนะครับ ในกรณีนี้นะครับเราก็สามารถ เข้ามาดูได้นะครับ นี่คือหน้าแรกของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับของ Terabox นะครับก็ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับก็สามารถ ถ่ายรูปแล้วเขาก็จะ นำเอารูปเราขึ้นไปไว้บนคลาวด์ได้เลยนะครับเนี่ยครับ จากเครื่อง Motorola G6 Plus ของผมนะครับก็จะมีไฟล์รูปภาพนะครับมีจากกล้องหรือจาก Facebook นะครับ คลิกเข้าไปในกล้องเห็นไหมครับที่ผมไปถ่ายรูปอะไรมานะครับเขาก็จะดึงเข้าไปเก็บไว้ใน ทางด้าน บนคลาวด์ได้เลยนะครับก็จะมีความสะดวกสบายนะครับถ้าเราเผลอลบรูปในกล้องหรือในมือถือนะครับหรือล้างเครื่องต่างเนี่ยรูปพวกนี้ก็ยังอยู่ใน คลาวด์ของเรานะครับซึ่งเก็บไว้โดย Terabox นั่นเองก็เป็นข้อดีของการใช้งาน Terabox นะครับ ฟรีถึง 1024 จิกะไบต์นะครับก็ฝากไว้สำหรับ Terabox นะครับ ครับและนั่นก็เป็นการแนะนำการใช้งานพื้นที่เก็บข้อมูลที่ปลอดภัยของ Terabox นะครับ Terabox เนี่ยเป็น storage ที่เก็บข้อมูลบนคลาวด์นะครับแบบฟรีๆให้พื้นที่เราสูงถึง 1024 จิกะไบต์หรือ1 เทราไบต์เลยทีเดียวนะครับแถมยังมีความปลอดภัยให้เราด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถอัปโหลดไฟล์รูปภาพไฟล์เสียงไฟล์วิดีโอไฟล์เอกสารหรือไฟล์อื่นๆนะครับจากอุปกรณ์ของเราได้เลยนะครับสุดยอดมากครับฝากไว้สำหรับ Terabox นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์นะครับถูกใจกดติดตามช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วพบกันกับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ